เอาสบายดี
นี่เด้แม่เพิ่นน่ะ
ฮะ
โอ้ส่วนก่อน
ลูกสาวกำลัง
ลูกสาวดังเนี่ย
ดังเลยตอนนี้น่ะ <laughs> ลูกสาวกำลังดัง ลูกสาวกำลังดัง ดุ้งสบายดี
โดยสบายดี
กำลังจะไปฮดสวนบ่
แม่กำลังหดส่วนเราพอดีเลิกมาจาก
บ่อยากยืนใกล้ว่ะ
ฮะ
โรงเรียน
บ่อยากยืนใกล้
ใช้ไปยืนไกลบ้าง
คนละสีพุ่นน่ะ สีผิวบ่อยากยืนใกล้
อันนี้เป็นบ้านน้องดุ้งนะครับ น้องดุ้งก็ขายขายของนะครับ เปิดร้านขายของเนี่ย
ขายของขายเลข
อ๋อมื้อนี้เลขออกขายเลขพร้อมป่ะ
แม่นขายเลขของ
อ๋อขยันทำมาหากินนะครับเนี่ย
หลังจากกลับมาจากโรงเรียนก็มาขายเลขขายครีมส่ง
อืม
ขายเลขขายครีมต่อ
เจ้าของเรือน
ขยันขยันขยันทำมาหากิน
ผู้สาว
มาเครื่องแหละ
สบายดี
อัพโตเลยแหละอ่ะอันซีกับสครับเนาะ
อ่านี่ นี่เพิ่นขายครับ เพิ่นขายหลายแนวเลยครีมอาจจะครีมหยัง เดี๋ยวเขาจังมาเบิ่งนะครับ อันนี้ขายเลขความมื่อนี้เลขออก โอ้ ขยันขนาดเลยเลิกเลี่ยนมากอะขายของนะครับในบ้านเพิ่นขายของ
ขายของ
นี่พอดีสครับออกแล้ว
บรรยากาศ บ้านโพนเจร
ขาเข้ามาเฮียนแล้ว
ิญเนี่ย ฮะ
เฮ้อ
แบรนด์ของ
อันนี้น่ะแบรนด์ของเอ้ยหน่อยอยู่เวียงตัวนี้นะอืมใส่คักไปตัวนี้ออกแล้วของดีของเด็ด
เออ อ่าลูกค้ามาเอาละ
ขายดีแล้วแม่ละ
อ่า
อันอันนี้เจ็ดสิบห้าพอดีแปดสิบเก้าสิบแสนหนึ่ง
ใส่แล้วก็สีขาวนะครับ
มากินเอาตัว
ด้วยกรรมพันธุ์มันก็ขาวอยู่แล้วแล้วก็ อ่า ยิ่งมาใส่ครีมเนี่ยก็ทั้งขาวป่ะเนี่ย
แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวไล่กัน
แม่เป็นคนขาวอยู่แล้ว แต่ว่าน้องดำเด้น้อง
แมน
โอ
น้อง้สาวดำเด้น้องสาว
พอดีไปแสนสามเนาะ
ขายเลขความ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
นะครับความขยันดุ้งใส่ดีบ่คิมมอเตอร์ไซค์ป่ะ
บ่รู้ว่าก็ใช้
ว่าอ๋อไปใส่เบิ่งขาวคือน้องดุ้งเลยป่ะเนี่ยขาวเจ้าขาวอยู่แล้วไซส์เขาเดียวกับขาว ลูกค้าลูกค้าน้องดุงมาเอาคิมนะครับ มันขายหลายแนว
เอาเข้ามาตั้งในเดียว
ขายหลายอย่างแล้วก็นะครับซอยแม่ขายของ
แม่โทรศัพท์
กลับมาจากโรงเรียนกะ
ขอบใจ
นี่เลยครับแม่เพิ่นกะ
เนาะพอดีเนาะเออ
แม่เพิ่นกะขาวนะครับ
แต่เรื่องเด้อเดี๋ยวอ่ะเขาอ่านงอนเอาว่าเขาเขาตั้งใน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านน้องดุ้งนะครับ สาวน้อยซึ่งเป็นหลานสาวนะครับ ของแม่ปิ่นน้องทีเอลนี่ครับ มากับน้องปิ่น
สบายด
เป็นสาวน้อยบ้านโพนเจริญบ้านโพนงามเฮามอเจ็ดนะครับนี่ขยันขายเลขว่ามา
ี แม่ เลิกเรียนมาก็หาเงิน
เลิกเรียนมาก็หาเงินซอยพ่อซอยแม่
หาเงิน เฮ็ดเวียกเรือนเวียกชาน
หนึ่งเข่าเป่าไฟหดน้ำสวนน้ำพักนะครับ แล้วก็ขายของเนี่ยเป่าร้านน้องดุ้ง
พอดียาวมาเนาะ อาศัยอันอันนี้มาซื้อโฟออโต้
นางไข่เล็กอยู่นี่น่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์ แม่นนางไข่เล็กอยู่นี่แหละ
คนนะครับ
แต่ละเตือ
คนละสีผิวเลย
บ่อยากไกลปานใดอืม
อ่านนำมาสู้ไอ้แป้งเลยแม่เออ
เออก็ย้านเนาะอันนี้นี่เนี่ย
เออเมซ่า
นี่ครับ น้องสาว
เริ่มมากับข้าวนี่
น้องสาวกับเซียว
มาก็เอา กระเป๋า ทางฟ้าแฟดเลยเอาเสียกะ
นี่น้องสาวกับขาวอยู่
นี่มาฮอดเฮือน
ขาวเยอะ
เดี๋ยวใส่ครีม
จะนั่งใหญ่มากกับขาว
มาเลย
ใส่ครีมเลยเข้าไปกันข้างขาว
จะนั่งมาใส่ครีมกับเอื้อย
สบายดี
สบายดี
<laughs> ใส่ไปเทียบ ไปยืนเทียบกันก็เอื้อยมึงดู ยืนเทียบกันมึงดู
งามคือกันเลยสองไอ้น้อง
อืมโอ
อันนี้ล่ะเซี่ยวน้องสาว
้
เป็นเซี่ยวฮักเซี่ยวเพลงเลยเซี่ยวสนิท
อันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขาวซ้ำเอื้อย
อ่า
อืม
อย่างน้อยอยู่จังไรก็ค่ายขาว
อืม
จะไปกับขาวเราเป็นสาว
นะครับ
อีก
ทำมาหากิน ซอยพอซอยแม่นะครับตอนกำลังดุ
ห้าปีถึงนะ
อืม
นี่ก็ขายเลขไม่ได้เป็นเลข
ประมาณนั้นแหละ
อ่า
ออกก็จะมีเครื่อง
เด็กลาวอ้อเครื่องซุ่ม
นะครับเครื่องขาย
อันนี้
เครื่องซุ่ม
เด็กพิมพ์
แล้วไอ้ซุ่มกัน
คุณซื้อได้ปะ
ซุ่มเอาแปดร้อยล้าน
ห้ากามาเปิดขายอืม
อืม
หลังจากเลาะยุงเหียน
ขายสะพาน
ถ้าอยู่ทั่ว
ขายสะพาน
เออ
ประมาณนี้
ไปถ่ายหุบ
มาสุ่มเลขด้วยบัตรเนี่ย
เอา
อันดับแรก
เลขอะไร
สุ่มเลขยัง
ซุ่มเลขอะไร
ซุ่มเหล็กเสื้อกับเหล็กไก่
ซุ่มเลขเสื้อ
เอา
เลขเสื้อกับเลขไก่บ่หันออกได้เลขไก่ดินู่นละ
เจ้าของซุ้มเลขเสือก็เลยไกลว่ะ ซุ่มก็คือ ซุ่มนั่นแหละครับ มันจะมีซุ่มประมาณจักโต ไก่กับสิประมาณ
สู้หมดน้ำ
ซุ่มหมดน้ำก็คือรวมหมดก็เป็นห้าโตว
อืม
ห้าป้องว่าสิจ้ะห้าป้อง
อืม
หาปอง
ก้อนเนาะซาไปอันกินก้อนให้เชี่ยวดู
ตัวละพันเก็บ
บกบกสองวิ่ง
ตัวละพันเก็บกะ
เอาเด้อเอาเด้อ
สองบาทเนาะตัวละตัวละสองบาทก็ถือได้สี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้านมือหน้าอยู่เลยมือหน้า มือหน้าปาเงินมือหน้า
สี่ร้อยล้านกับแปดแสนนะครับ
สี่ร้อยล้านสองพันแปดร้อยล้าน โอเล็กเสื้อนี่กูยักอาอีก็เล็กเสื้อ
เกือบล้าน อืม
อันสองสามป้องก็มี นี่เด้ออุ่นนุ่นเหล็กได้เนาะเหล็กหรือว่าเครื่องสำอางก็ได้ <laughs> ซุ่มเหล็กไก่เนี่ยเนาะ
กับเหล็กไก่
กับเหล็กไก่โอเคโอ้มาเอาแปดร้อยล้าน
ตัวอะไรตัวพันเก็บ
ฮะแม่นตัวละพันเกีบ
ตัวพันเก็บนะครับ
สองแปดหกแปดแต่กระคุ้มนะคะ
แต่มาเฝ้าอยู่เจมือเลิกอะแต่เก้าซุ่มนำซะ
เออ อันนี้ก็คือซุ่มเล็ก
อ่าปีจักพันวันนี้
ในแต่ละมือเบิ่งเดี๋ยวเฮาไลก่อนเนอะพอบางวิ่งกับบ่เต็ม
อุดหนุน โอ้โดยขอบใจเด้อ
บวก สิบเอ็ดบวก
เนี่ยครับ คุณแม่เพิ่นกะ
แม่มันก็ขาวเลยนะ
กูยังเพิ่งนะ สิบเอ็ดปีห้าสิบหกห้าสิบหกพันกีบ แต่ถึกสี่ร้อยล้านนี่คุ้มได้
ห้าสิบหกพันถึกอยู่ร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าบาทบ่
ห้าสิบหกแม่นแหละร้อย
อืม ร้อย
ร้อยห้าบาท
ร้อยสาม
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบสองบาท
ร้อยสิบสองแล้วเนาะเพราะว่าเลขเงินนั่นแหละ
อืม ร้อยสิบสองบาท
อืม
อ่า ขอบใจเฮงๆ
อืม
ร้อยสิบสองบาทแลกกับแปดร้อยล้าน
รวยๆเลขกับสี่ร้อยล้านแปดร้อยล้าน
สี่ร้อยล้านบาท สี่ร้อยล้านแปดร้อยล้านครับ
แมน
อ่าเป็นคล้ายๆลอตเตอรี่นะครับ เป็นลอตเตอรี่เป็นเครื่องออกเวลาเขาจะซื้อเลขตัวใดก็กดเลยเลย
เอ้ยซูมเหล็กขี้เข็บเยอะตอนเหล็กขี้เข็บออก
กดแล้วก็เป็นสลิปออกมาแบบนี้เลย นะครับ
อืม
บ่ออก
กดแล้วก็เป็นสลิปออกมาแบบนี้เลยเขาจะซื้อเลขตัวใดก็กดเข้าไปเลยมัน
คือเลขสองตัว
เออบ่เฮือเฮือล้านเฮือไหล
จะมีเครื่อง เป็นหวยพัฒนาเนาะ
หวยพัฒนา แต่ว่าตัวนี้เป็นหวยอันดิจิตอลบ่อะไรประมาณนี้ตัวนี้นะสมใจนึกติ
อืม
อืม
แต่ว่ามันมันรวมอยู่นำหวยพัฒนาอันเดียวกันเลยตัวนี้ ออกก็ออกแบบได้นำกันเลย แต่ว่าขึ้นซื้อแต่อันตัวซุ่มซื่อๆตัวนี้
เป็นยังไงหลังจากที่ออกไปคลิปหนึ่งละ
ก็ถือว่ารู้สึกว่าโอเคเนาะแล้วก็มี
ฮะ
FC หลาย สินะ
ว่า
ก็ขอบใจทุกๆ FC เลย ที่ว่าเขามาเบิ่งพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องเข้ามาสั่งครีมแล้วนำเราอะ
โอ้ก็แบบเริ่มทยอยทยอย
อยู่ในคอมเมนต์หลายอยู่นะแต่ว่า
ในคอม
แม่น
จักสิซื้อทางไหน
เมนต์อ่า
เนาะ
อ่า ซื้อทาง WhatsApp ก็ได้ละ
เดี๋ยวจะเอา
อืม
ก็สิเอาเบอร์เอา
เบอร์โทรน้องไว้
อืม
เบอร์ขึ้นโดย
ได้ได้จะเอาเบอร์ขึ้นให้เนาะ
แล้ว
โดย
ได้จะเอาเบอร์ให้อืม
ก็ใส่รหัสให้เขาไว้
แม่นแหละเพราะว่าอันถ้าจะทักทาง
อยู่ไทยก็โทรมาได้
Facebook ก็คือแบบจะบ่มีเวลาตอบทางพุ้น
อืม
ก็คือจะมีเวลาตอบแต่ทาง WhatsApp สินะ เอาเบอร์ใส่เลย
เดี๋ยวเอาเบอร์น้องน้องอ่า
หรือโทรเอาก็ได้เนาะ
ดุ้งขึ้นให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสิใส่รหัส
โดยโดยแม่นแหละ หรือว่าอันแชตก็ได้โทรก็ได้สินะ
ไลน์นะครับดุ้งไม่ได้ใช้หรอ
ไซต์โดยไซต์อันติดต่อทางนั้นไลน์ก็ตัว
เออ ID ไลน์ก็ได้
ID LINE ดีกว่าเนาะง่ายดีกว่า
นั้นได้โอ้ โดยโดยโดย
เพราะว่าเผื่อต่างประเทศเพิ่นสั่ง
อืม
โดยได้
จากจากจากไทยสั่งครีม
แม่น
อ่ะเดี๋ยวผมขึ้น ID LINE ดีกว่านะครับ พี่น้องก็ทัก ไป
ID LINE ID เบอร์
ทักไปซื้อครีม
อันนั้นก็พอ
ตำนอง
กำลังมา
เป็นอะไรมื้อนี้
มื้อนี้
เฮ็ดยังไงหลังจากเลิกเรียน
พอดีเลิกโรงเรียนก็ว่าสิไปล้างถ้วย แต่ว่าอันอันนี้ก็มาก่อนเนาะสินะ
อืม
เออ แล้วก็มาขายเลขแล้วก็สิมาขายเครื่องต่อจักหน่อยลูกค้าก็มาเอาเครื่องอยู่ในร้านนี่สินะ
เอาครีมที่ว่าไซส์นะมาให้พี่น้องเบิ่งได้ไหม
อ๋อ
อ่าเฮ็ดอะไรคือขาวนะพี่น้องว่า
เก็บตัวนี้ก่อน ดูดมางัวนี่แต่ขี้ฝุ่นมาละ
อืม
เอาไปใส่ปะถ้าขาวขึ้นน้องเขา
นี่วันนี้
กูต้าไวเทนนิ่งตัวนี้
ไปด่ากวนเจ้าของมาก่อน
เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตร เป็นสูตรแล้วน้องเขาจะมีสูตรท่า
ว่า
แม่ ตัวนี้ก็คือทาทาแล้วก็ใช้ในปัจจุบันเป็นครีมทาผิวตัวนี้ สูตรหนึ่งแสนเจ็ดสิบเก้าเลยรวมหมดทั้งสามอย่างขายแต่สครับแยกก็คืออันห้าสิบห้าพันกีบสครับเปิดผิวขาว
อืม
รวมรวมเซตละแสนแสนอันเจ็ดสิบเก้าพันรวมครบเซตไลแต่อัน
เอ่อ แสนเจ็ดสิบเก้าพันกับ
ชุดจูร้อยประมาณ
สามร้อย <coughs> แสนหนึ่งกับสองร้อย
แม่นวะ
ห้าสิบพันก็
สองอ่าสามร้อยสี่สิบบาท
สอง สามร้อย
ประมาณ
ประประมาณสามร้อยสี่สิบบาทครับ
กว่าบาท อืมสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยกว่าบาทนะครับสุดหนึ่งนี่ขาวออร่าจังสิเลยพูดนะ
ตัวนี้
เดี๋ยวน้องพี่เสียไป
มันจะรวม
ต้นแขนผมก็แขนอ่ะ
ใส่เยอะ
อันนี้คณะเฮาหากับใส่และอันนี้
สบายดีพ่อสบายดี
พอดีหากับไปสวนมา
นี่นี่นี่ครับพ่อมัน
นั่งตรงนี้ก็
ไปสวนมาวะ
เออ
นะครับ
โอ้ได้ป้าเยอะแต่
พ่อ พ่อมันก็รอนะครับพ่อมันก็โอ้
ไปเยอะ
ปลาฮะกินไหม
ปลาปลาปลาสวนนะ
ป้า พอดีป้าอยู่
เออปลาส่วน
ปลาเลี้ยง
สวนเฮาว่าสิอ้วน
ตึกเป็ด
อ๋อ
รูดลงหันนะนะ
ปลาเนี่ย
นะครับ
อืม
พ่อมันก็รอนะครับ มันก็เลย ลูกสาวมันก็เลย ลูกสาวมันก็เลยพุ่งงามอ่านางน้ำกันเลย
คนละสีผิวนะเดี๋ยวน้องปี้สิไปทอดโลทอดลงทอดลองเหมือนกัน
สครับนี่ก็นุ่มๆได้สครับนี่นะ
ลิ้นพันกันละ เออ
อืม
เฮาใส่แบบกะเจ้าสิเปลี่ยนสูตรใหม่เพิ่มน้ำเพิ่มใส่หั่นนะตัวนี้
อืม
อ่า
เดี๋ยวน้องปินไปทดลอง
มันจะบ่บาดผิวเลย
เดี๋ยวน้องปี้ไปทอด
จัด
ตัวนี้เป็น
ลองมือก่อน
จัดมาให้เมียไอ้ายชุดหนึงอืม
สบู่ โดยละสิละสิรุดให้
ไซส์อะไรก็บอกกันเอา
ผู้ใดเห็นผลภายภายในเจ็ดมือถึงสิบสี่มือ
อืม
เดี๋ยวไปลองมาก่อน
ถ้าถ้าว่าเฮาอยู่ห้องแอร์ดุๆแฮ่งดีก็
โอ้เมียไอ้ตากแดดดุ
อบผิว ตากแดดก็บ่เป็นหยังครีมเฮาเป็นครีมทาผิวรับ
เออเฮ็ดเวียก เออ
เวลาน้องปิ้นเฮ็ดเวียกจั่งซี้นี่
ประกัน
คันไปทางใดก็อย่าเสื้อแขนยาวนี่บ่จับเลย หมวกบ่เอา
อืม
คันว่าไปทางใดคือไปเลย
เออ
สิเป็นคนแนวนี้
และส่วนครีมทาหน้าก็คือไซส์ตัวนี้ เป็นกูต้า
อืม
whitening ของนำเข้าจากเกาหลีหากกับผลิตภัณฑ์
อืม
เพราะว่าอันทางทางฝั่งลาวของก็คือแบบเป็นคนแรกเลยเป็นเจ้าแรกที่เอามาตัวนี้ ก็เลยเอามาลองไซส์ test แล้วก็ดีแล้วก็ขายต่อให้ทุกคนสินะ แต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นสินค้าที่แบบบ่หันดังบ่หันโด่งดังเพราะหากกับผลิตออกมา
อืม
แล้วเราก็เป็นเจ้าแรกที่นำเข้าในลาว
อืม
ตัวนี้นะ
ดังแล้วทีนี้
แม่น
ดังแล้วก็บอกสปอนเซอร์มาจ่ายค่าโฆษณาให้นะ
เป็น เป็นกูต้า whitening ใช้ได้ทั้งหญิงและก็ชายเลยตัวนี้นะ
ขายเองบ่นำเข้าเองบ่
แม่นเอามาจากเกาหลีแล้วเนาะจะมีอันตัวแทนอยู่ฝั่งไทยแล้วก็นำเข้ามาฝั่งลาวสินะเพราะว่าอันจะเป็นอันเจ้าแรกในลาวเลยว่าซะตัวนี้นะตัวนี้เพราะว่ามันมันจะเริ่มดัง
ว่า อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าหากผลิตคือเฮาเว้าหั่นแหละ
โอ้มันก็มีสมีเอ้ามายิ่งล่มคุยกันเอาเลยครับ
มีครบสุ
ผมไม่รู้เรื่องนั่นหรอก
น้องปิ้นก็บ่ค่อยอั่นรู้เรื่อง
ผมไม่ได้ส
บ่ค่อยเข้าใจเนาะ
เกี่ยวกับอันนี้อ่า ส่วนหลายก็ใช้ตามเซเว่นใช้แล้วก็เฮ็ดแล้ว
ไปแล้วก็แล้วเนาะ
หน้าก็ซองละเอ่อสิบห้าบาท
อันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใส่ของแท้ของจริงจึงเห็นผล
กะ
อืม
กะลิเยซองละสิบห้าบาท
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าโปรปีใหม่ก็คือสองร้อยแปดสิบบาทตัวนี้ลดโปรปีใหม่
อืม
อืม
สองร้อยแปดสิบบาท
อืม
คือเราไล่เงินกีบเป็นอัน
อืม
ก็คือแสนสี่สิบห้าพัน
อืม
แสนสี่สิบห้าพันกีบเป็นเงินลาว
อืม อืม
เฉพาะโปรปีใหม่เด้อถ้ากลายปีใหม่ก็คือได้ขึ้นราคาคือ
อืมสงกรานต์เนาะ
อันนี้
เก่าแม่น
ปีใหม่สงกรานต์สงกรานต์
อันนี้โป้เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้โปรให้เอื้อยคือเก่า
อืม
เฮ็ดแสนอันหกสิบเก้าพันให้จักจักแสนเจ็ดสิบเก้าพันลดสิบพันลดสิบพัน
อืม เดี๋ยวน้องปิ้นสิเอาไปลอง
อืม
แล้วสิเอาไปลองเบิ่ง
มาก่อน อืม
เนื้อมันก็คัก
คัน
เนื้อมันตัวนี้นะ
คันน้องปิ้นข่าวนี่เออแสดงว่าพี่น้อง <laughs> ก็ข่าวคือกัน
แต่ว่าเราก็เป็นน้ำสายเลือดแน่เด้
เอาไปลอง
แล้วก็แบบอบผิวรักษาแต่กี้ก็ดำดำแต่กี้ก็แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับเฮ็ดเข็มเดะบ่ได้ไปเลยแล้วก็บ่เคยกิน
อืม
อืม
คอลลาเจนแม่นหยังเลย
อืม
อืม
แบบนี้ตลอดอยู่แบบกับครีมทาผิวเครื่องสำอางนี่แหละ
รู้จักอยู่ คอลลาเจน
ว่าซิซะ
อืม
เคยกินบ่รู้จักบ่
บ่เคยกินคอลลาเจนบ่เคยกินหยังเลยเกี่ยวกับผิวขาวบ่กล้าเฮ็ดว่าซิซะ
บ่บ่บ่อืม
อืม
อืม
อายุก็ยังน้อยแน่ก็เคยใช้แต่ครีมมัน
อืม
นี่เป็นสบู่เนาะ
มา
งามแบบธรรมชาติ
แม่นสบู่
แน่นอนใส่เกมตัวนี้แหละแล้วก็งามแบบธรรมชาติพ่อแม่ผิวดีเนาะพ่อแม่
แม่น
ตัวนี้เป็นสบู่
ผิวดี
อันนี้เป็นสบู่
เป็น
พ่อแม่มันผิวดีพร้อมนะครับพ่อแม่มันผิวดีมันก็เลย
ออกไหม้คักได้สูตรมัน หอมหอมสูตรตัวนี้
อันนี้เป็น
ได้กรรมพันธุ์มาอยู่แล้วแล้วก็บวกกับ
นี่เป็นโลชั่นตัวนี้เป็นสครับเราอาบน้ำ
น้องเขาก็
อืม
เอาละล้างหน้าหรือว่าอะไรก็ได้ตัวนี้
เอ่อดูแลเจ้าของ
ตัวนี้เป็นสครับขัดผิว
น้องปิ้นเนี่ยสายลุยครับน้องปิ้นเนี่ยก็เลย
ใส่อุดหนุน
อืม
ใส่ลุยคันไปทางใดคือลุยเต็มที่
โอ้ตัวนี้ตัวนี้คัก รับรองเลยว่าคักใส่ตัวนี้เราใช้ในปัจจุบันอยู่เรือน เป็นกูต้าไวท์เทนนิ่งตัวนี้ส้มกับเพิ่นนำเข้าจากเกาหลีแท้ๆตัวนี้นะ
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ดีแต่ว่าสินค้าบ่ทันโด่งดังไปทั่วซื่อ
เอา
อืม
ผู้ใดสนใจนะครับ
ๆจักหน่อยก็ค่อยโด่งดังไป
พี่น้องครับ ผู้ใดสนใจแล้วก็อยากอุดหนุน อ่า น้องดุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไล่ให้ขึ้นไล่ให้
เดี๋ยวพิมพ์ไลน์ไว้ให้
โดย
พี่น้องจังสั่งเข้ามา
อ่าทักมาทักมาสั่งมาได้นะครับ
ทักมาสั่งได้เด้อ
อ่าหรือว่าที่ทักมา อ่าเขาห้องว่าสนับสนุนทุนการศึกษาก็ได้นะครับ
โดย
เนาะ
บ่แม่นแต่ผู้หญิงเด้อพี่น้องสั่งนะผู้ชายก็สั่งได้สั่งไปให้ลูกให้เมียทาก็ได้
อืม อืม
แล้วทาเองก็ได้เด้นี่ทาเองก็ได้
สั่งไปทาเองก็ได้แม่น
จะตอบไลน์ไหวอยู่ว่าไอ้ยังแต่ทักมาจีบแล้วไอ้เบิ่งละแต่จะทักมาจีบแม่ค้า
ตัวนี้นะ
<laughs> อ่ามีอะไรฝากฝากเลยนี่ อืม
โดย อ่าแล้วก็
ให้ขายของเต็มที่เลยมื้อนี้
แล้วก็สินค้าเนาะก็มีพร้อมส่งอยู่ตลอดสินะแล้วใครสนใจก็ทัก inbox มาหาได้ จะให้อันเอื้อยเฮาอันขึ้นเบอร์ให้แล้วก็ LINE ให้สินะ ตัวนี้ก็มีพร้อมส่งตลอดเวลาเลยแล้วก็ขอบใจ FC ทุกๆคนที่ว่าติดตามเฮาแล้วก็ช่องของเอื้อยเฮาเนาะแบบให้เข้ามาหลายๆคนหั้นแหละคือว่าหั้นแหละ เพิ่มยอดวิวให้หลายๆก็ขอบใจทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบใจทุกๆคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งช่องเฮา
เออ โอ้มีแววเป็นเน็ตเน็ตไอดอลได้เลยเนี่ยนะครับ
เลย
พี่เซนเก่งนะครับนี่แล้วเป็นแม่ค้าธรรมดาแล้วเพิ่นค้าขายนะครับน้องดุ้งเองก็นอกจากเรียนหนังสือก็มาก็ต้องค้าขายซอยพ่อซอยแม่นี่ก็ขายเลขหารายได้เสริมนะครับ
แม่นค้าขายนำแน่
เป็น
แม่น
เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่อ่ามีความขยันนะครับตะกี้น้องปิ้นกับมาน้องปิ้นบอก
เลี้ยงเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ก็มามาเลี้ยงน้องดุ้งอยู่นี่แหละ
แต่กี้เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นสองคนพ่อไปเฮ็ดเวียกเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่กันแล้วก็
แม่นไปเฮ็ดเวียกอยู่กับทางซำเหนือทางไชยบุรี
อ่า
อืม
พู้นเขื่อนน้ำเทินสองพู้นล่ะ
แต่กี้ก็มาเอาเพิ่นนี่ล่ะตั้งแต่ยังน้อยๆก็มานอนมาเอามาเบิ่งอยู่นี่แหละ
แต่กี้ก็เรือนผู้เลิกก็ยังน้อยตะเปาะตะแปะบ่ทันมีหยังหั้นนะ
มานอนเป็นหมู่อ่า
อืม
แล้วก็
มานอนเป็นหมู่เพิ่น
อืมมานอนเป็นหมู่เฮาก็ใหญ่นำผู้นี้ก็
อืม
พอมาเลี้ยงมาดูเด้ตอนนั้นน่ะ
มักเด็กน้อย
เออยังน้อยๆหนึ่งเฮาก็
มห้าละ
โดย
เฮียนอยู่ไส
โรงเรียนเรานี่แหละ
โรงเรียนเรานี่เนาะโอ้จังหน่อยก็เป็นสาวคือไอ้ดุ้งแล้วจังหน่อยก็งามคือไอ้ดุ้งแล้วนี่
อีกห้าปีจากหน้าเป็นสาว
อ่าอีกห้าปีก็เป็นสาวแล้วครับ นี่น้องสาวเพิ่น
พอดีกับพี่เอลรุ่นเดียวซะบ่รุ่นน้องน้อยหนึงเนาะพี่เอลเนาะ
พี่เอาน้องพี่เอาห่างกับหกปี
เออ แสนหกสิบห้าโอนได้ถอนอันนี้
น้องปินก็อุดหนุนน้องดุ้งนะครับ เอาไปใส่ลองเบิง
เดี๋ยวไปใช้ลองเบิ่ง
เพื่อจะได้ขาวขึ้นน้องเขา
แสนแปดสิบเนาะจะเฮอคอยเนาะ
อืม
ได้ถอนสิบห้าพันโอ้บ่ได้กระเป๋ามา
บรรยากาศยามแรกนะครับอยู่ที่
แบบนึงเด้อยังสี่พันเด้อ
บ้านพลเจริญบ้านน้องดุ้ง เป็นห้างขายของ นี่ละตะกี้นิดหน่อยกับที่เอาก็จะมาซื้อขนมอยู่นี่ละ BM
ร้านประจำ
ผู้ใดก็สิ ห้างประจำของเด็กน้อยเด็ก
แต่กี้ยังบ่ทันมีร้านอยู่พุ่น
ๆ อยู่ในบ้านอืม
ยังบ่มีร้านในบ้านก็สิมาซื้ออยู่นี่
ซื้อของอยู่นี่
โอ้น้องเพิ่นออกแล้วคือว่าผิวสว่างขึ้นหน่อยหนึ่ง <laughs> นางไกด์ที่คนละสีเลย ผิวสีแทนกับขาวขาวอีหลีขาวจั๊วะเลยพี่น้อง
อืม อ่าเมื่อนี้กับพาพี่น้องนะครับ มาหาน้องดุงอีก พี่น้องหลายท่านก็บอกว่าพาไปหาน้องเขาอีกแน่แล้วก็เมื่อนี้ก็ได้ให้พื้นที่สำหรับน้องดุงในการอ่า
ขาย
ขายสินค้านะครับ เพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาให้น้องเขาพร้อมวันนี้ก็สิไอ้ายก็สิเมื่อละเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าหลานสิให้เนาะ
โดย โดย
ฮ่าฮ่า
นะครับเอา
จะในอันน้องที่เอลก็มาวะ
แม่น
โอ
มามามา
้
เดี๋ยวก็มาหาเรื่อยๆล่ะบ่ไกลกันครับขี่รถมากกับบ่ฮอดโลปกติก็ย่างมาซื้อของนะครับ
บ่ฮอดโลอ่า
ปกติก็ย่างมาซื้อของครับใกล้ๆนะครับถ้าแม่พี่น้องขึ้นฮอดก็เดี๋ยวสิมาหาน้องดุ้งดูๆนะครับ
ใกล้ๆหนึงแต่รัดแถวสองสามเหือนนึงเนาะ
เดี๋ยวสิกลับบ้านซะก่อนเดี๋ยวน้องสิหาอุดหนุนน้องไปละ ทั้งเลขนะครับ ซื้อเลขเพื่อถือ400ล้าน800 ล้าน
ซื้อครีม
แล้วก็ซื้อครีม
แล้วก็ซื้อครีมซอย
นะครับ โอเคเด้อ
โดยขอบใจหลาย
ขายดีๆร่ำๆรวยๆ
ๆ เด้อ โดยคือกันเด้อให้คนเข้ามาเบิ่งหลาย
อ่า
ๆ
โอเค
อยู่ในซองเฮานะ
คนเข้ามาเบิ่งหลายเพราะน้องดุ้งนะ
ให้คนเข้ามาเบิ่งหลาย
พี่น้องเข้ามาเบิ่งหลายเพราะว่าน้องดุ้งนั่นแหละ
เออ
อืม
คลิปนั้นก็ไปตอนนี้ก็
นะตอนนี้ก็แล้วสองแสนละ
น่าน่าจะสองแสนแล้ว
ๆ น่าจะสองแสนแล้ววะ
อืม
ใน YouTube
อืม
โอ้โห
ในใน YouTube อย่างเดียวเด้
ถ้าว่ากะเจ้าบ่มาบอกนี่บ่ฮู้เลยได้ว่าคนติดตามหลายปานนี้นะ
อืม เออคนติดตามหลายเด้
มีหมู่อยู่โรงเรียนน่ะนะ
คนติดตามหลายละ
เออ
แม่น
เออ
มีหมู่อยู่โรงเรียนเข้าไปเบิ่งแล้วก็บอกมาติดต่อมาว่า
อ่า
โอ้ อันได้ลง YouTube นะว่าสินะ
อ่า
จึงฮู้ได้แต่กี้ก็บ่ฮู้เนาะถ้าหมู่บอกให้ฟัง
เอาเดี๋ยวจะสิพาพี่น้องมา อ่าหาน้องดุ้งบ่อยๆนะครับนี่ก็เป็นนางเอกหานางเอกมาแทนปะเปิ้ล <laughs> พี่น้องบอกบอกแม่นเอานางเอกไหมมาข้าวหนึ่งว่ามีผู้มาขอแต่งไปเรียบร้อยอันนั้นก็คือ เรื่องของความรักเรื่องส่วนตัวนะครับเขาไม่ได้ถามน้องเขานี่เรื่องส่วนตัวเขาเอาอ่าเรื่องอ่าที่น้องเขาเรียนหนังสือแล้วก็ทำมาหากินเนี่ยครับ
อา
ชีวิตประจำวันของน้องเขา
เลย
เอาไว้ยังสิพามาหาน้องดุ่งบ่อยๆนะครับพี่น้องครับ
เลย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเขยลาว
ครับ
อือ
สบายดี
สบายด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ี มาอุดหนุนอีกเด้อเทื่อหน้าแล้วก็ติดตามทางเพจเอื้อยเฮาหลายๆ